หนึ่งจุดหนึ่งก ข้อที่หก เซตใดเป็นเซตจำกัด เซตใดเป็นเซตอนันต์ ข้อที่หนึ่ง x เป็นจำนวนคู่ จำนวนคู่ก็คือจำนวนที่หารได้สองลงตัวเนี่ยจำนวนคู่ก็เป็นแบบนี้จำนวนคู่ข้อหนึ่งจำนวนคู่ จำนวนคู่ก็คือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ไปเรื่อยๆหรือลบสอง ลบสี่ ไปเรื่อยๆเพราะนั้นเซตข้อที่หนึ่ง เป็นเซตอนันต์นั่นเองเพราะมีมากมายไม่สิ้นสุดเป็นเซตอนันต์ ข้อที่สอง หนึ่ง สอง สาม ถึงหนึ่งร้อยนับได้เลยมีอยู่หนึ่งร้อยตัวเพราะนั้นก็เป็นเซตจำกัด นะเพราะนั้นข้อที่สองเป็นเซตจำกัด ต่อไปข้อที่สาม x เท่ากับ หนึ่งส่วน n เมื่อ n เป็นจำนวนนับ หรือจำนวนเต็มบวก n เป็นจำนวนเต็มบวกก็จะมีเยอะแยะไปหมดเลยก็คือ หนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่จุดจุดจุดไม่สิ้นสุดเพราะว่า n เป็นจำนวนเต็มบวก หรือจำนวนนับ เพราะฉะนั้นข้อที่สามตอบว่าเป็นเซตอนันต์นั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่ โจทย์อันเดียวกัน โจทย์อันเดียวกัน แต่บังคับว่า n นั้นมีค่าน้อยกว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ x เท่ากับหนึ่งส่วน n ก็คือหนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสี่ไปเรื่อยๆแต่มันสิ้นสุดก็คือตัวสุดท้าย เป็นเก้าร้อยเก้าสิบแปดเพราะนั้นตัวสุดท้าย จึงเป็น หนึ่งส่วนเก้าร้อยเก้าสิบแปด ดังนั้นข้อที่สี่จึงเป็นเซตจำกัดนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้า x เป็นจำนวนเต็ม ติดลบก็ได้ สาม หาร x ลงตัวก็หมายความว่า จำนวนเต็มที่สามหารลงตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวที่สามหารลงตัวก็มีเยอะแยะไปหมดเลยเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้เพราะฉะนั้นก็คือศูนย์ สาม หก เก้าไปเรื่อยๆลบสาม ลบหก ลบเก้าไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นเซตอนันต์นั่นเอง ต่อไปข้อที่หก x เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มก็แปลว่าติดลบก็ได้ โดยที่ x นั้นน้อยกว่าสองร้อย และสามหารลงตัว เลขที่น้อยกว่าสองร้อย สามหารลงตัว ติดลบก็ได้ก็มีเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้น ข้อที่หก นะตัวที่น้อยกว่าสองร้อยนะก็จะมีอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแล้วลดไปทีละสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งติดลบก็ได้ เพราะฉะนั้น ข้อที่หก จึงเป็นเซตอนันต์นั่นเอง สวัสดีครับ